มานาตอนแลงๆ พี่น้อง แดดกำลังอ่อน ว่าจะเกี่ยวข้าวมื้ออื่นครับ ว่าจะเกี่ยวข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ มื้ออื่น สุกแฮงแล้วครับพี่น้อง สุกแฮงหลายเติบแล้ว เหลืองเมิดครับ ข้าวมะลิอยู่ทางพู้น เขียว ยังเขียวแน่อยู่ บ่ทันได้พอเกี่ยว จั่งว่าจะเกี่ยวมื้ออื่น มาหาหม่องรถจะลงครับผม อันนี้เป็นข้าวมะลิ ข้าวเจ้ามะลิครับนี่ ก็เหลืองคือกันเด้ครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เหลืองแฮงท่อข้าวเหนียว เพราะว่ายังมีหม่องที่ยังเขียวอยู่ คือจั่งซี้ก็เขียวอยู่ครับ โอ้ น้ำหลายๆ พี่น้อง เพราะว่านั่นยังเขียวอยู่ แต่ว่าข้าวเหนียวนี่เหลืองคักครับ จนจะแห้ง พุ้น น้ำบักหลายหนึ่ง ฝนตก ฝนตกมื้อนั่นล่ะ ฝนตกมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับพุ้น บาดนี้รถว่าสิเอามานำทางนี่ มาแนวใดบุ ทางก็ขาดอยู่นี่ <laughs> วันนี้ก็ข้าวก็บ่ทันได้พอเกี่ยว สิเข้ามาท่าใดบุครับบาด จั่งว่าสิมาขุดนี่ครับนี่ ขุดถมลงนี่ พอได้รถมา แต่ว่าคือใหญ่แท้ เป็นตาบ่าวรถเป็นตาขานแท้ <laughs> นี่ ม่วนนี้ยังเขียวอยู่ มันมาบ่ได้ครับพี่น้อง ถ้ามาได้ตั้งแต่ก่อน ข้าวม่วนนี่ก็แก่ บาดนี้ก็บ่มีทางเข้ามา ทีแรกก็วางแผนก็ว่าจะมาทางตัวนี้เนาะ บาดนี้มาทางนี้ขาด บาดนี้ ขาดก็จะไปบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดบุ ครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งซื่อๆ ครับผม ขอบคุณครับ